สวัสดีครับ ก็หยุดถ่าย vlog ไป1วันนะครับ
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เห็นกรมอุตุบอกว่าช่วงต้นเมษานะ อุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศานะคะ เช้านี้ที่เถินก็น่าจะประมาณ 20 นิดๆเลย อากาศดีมาก ไว้เปิดน้ำรดผักทิ้งไว้ค่ะ พามาดูกระท่อมที่อยู่ข้างกระท่อม ใบแตกขึ้นเยอะเลยค่ะ โห สวยสวยสวย มะไฟตรงนี้ก็เหมือนจะใกล้ได้กินแล้วนะคะ นี่ลูกโตมากเลย เขาดกดีเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งข้างในก็มีนะคะ ตรงนู้น มีแต่ผลหมากรากไม้
เมื่อเช้านี้นั่งดูไอ้ข่าว มันเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ป้าเห็นแต่ไอ้นี่วะมีแต่คนอัพหมูกระทะลิซ่าวะ
เราต้องไปกินหมูกระทะกันแล้วไหม
อยากทำกินที่บ้านไหมผักเราเยอะมากเลย
ได้ได้
แบบว่าครั้งนี้อ่ะมันกลืนน้ำลายเลย <laughs> ครั้งนี้อาจจะทำไม่เหมือนเดิม ป้าอยากหมักหมูเองทำน้ำจิ้มหมูกระทะเอง อยากแบบลองอยากลองทำดู
โอเค ผักก็ปลูกเอง
เออ
เราต้องฆ่าหมูเองด้วยไหม
<laughs> เห็นบ้าเหรอ
<laughs> เดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จแล้ว เรามีภารกิจ <laughs> ไปข้างนอกอีกแล้ว
กินหมูกระทะเหรอ
เราต้องไปซื้อของมาต่อน้ำเนาะ ทำสปริงเกอร์
น้ำสปริงเกอร์นิดหน่อยแล้วก็มีอะไรอีกไหมต้องซื้ออะไรอีกไหม
ต้องไปดูต้นไม้ด้วย
ต้นไม้
อยากได้
หูกระจงเหรอ
โหกระจง <laughs> อยากได้ต้นไม้ที่แบบเป็นร่มเงา หรือบางทีถ้ามีต้นไอ้นี่เนาะ หูหนู
หูหนู
ที่เหมือนอยู่ร้านปักใต้อะ
อ๋อ
เช้านี้
นี่อะไรนะ
น้ำพริกหนุ่มแมงดา
อ๋อมันทำไมอ่ะ
ใช่ ขั้นที่เราเคยซื้อมา
อ๋อเหรออ๋อแล้วก็ต้มปลา
แกงปลา ต้มโคล้ง
ต้มโครง
แต่จริงๆมีผักนะ ผักยังไม่สุก รอก่อนไหม
อืมก็กินนี้ก่อนแล้วค่อยกินผักตาม
จะดีเหรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็มาเอาไว้จิ้มแจ่วไง
นี่ไงต้มปลาไงอืมตื่นเลย <laughs> ไปกินข้าว
เช้านี้มีของซูซ่า มีน้ำพริก มีต้มโคล้ง กินข้าวกันค่ะทุกคน ตัดหญ้าเหรอ
ลอง
<laughs> โอเค
ไปลองดูว่าใช้ยากไหม
<laughs> มาเคยใช้ด้วยตอนเด็ก
เป็นรถยังไงอย่างนี้เหรอ
ๆ
อ๋อ
ก็เข็นไปเลย <laughs> ครั้งแรกเลยปะเนี่ย
ตอนนั้นเคยจับอยู่ครั้งหนึ่งของแต่ว่า
อ๋อ
ยังไม่เคยลองทำเอง
อือหือ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่มีแดดเนาะ พอกินข้าวเสร็จไปก็มาปลูกต้นไอ้เนี่ยค่ะ สลัด Green Oak Red Oak เดี๋ยวฝั่งโน้นจะปลูกดอกไม้กัน แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ตีเขาทำสปริงเกอร์เสร็จก่อน โอ้ตรงนี้เพิ่งเห็นว่าเคลียร์พื้นที่แล้ว น่าจะลงอะไรสักอย่างแถวนี้ <laughs> อุ้ย หอมมากเลยค่ะปาชอบนะกลิ่นที่สนามหญ้าตัดเสร็จใหม่ๆนะคะ อันนี้เขา เดินไปโน่นละ <laughs> โอเค ให้พ่อบ้านทำงานนอกบ้านไป เดี๋ยวเราไปตากผ้ากันค่ะทุกคนซักผ้าเสร็จแล้ว แต่วันนี้ไม่มีแดดเนาะ ไม่รู้ว่าจะแห้งเมื่อไหร่นะ
ออกมาซื้อของนะครับผมแล้วก็จะไปแวะบ้านป้าด้วยนะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ปายไปส่งของนะครับส่ง เต็นท์หลังรถนะครับตอนนี้ลดราคาอยู่ลดสต็อกนะครับอยู่ที่ 1,200 กว่าบาทเนาะก็สามารถไปสั่งซื้อได้ในเพจเลยนะครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแวะที่ร้านขายอุปกรณ์ ซื้อท่อเนาะ เครื่องครบเลยใช่ไหมที่นี่
ฮะ
อุปกรณ์ครบเลยใช่ไหม
น่าจะไม่ครบเรามีของนิดเดียว
อ๋อ แต่ดูแบบมีหลายเบอร์อยู่นะ มาช่วย
นี่ก็ได้พวกท่อ ข้อต่อต่างๆเนาะเอาไปทำน้ำที่บ้าน
ไปทำประปา
ป้าชวนมากินราดหน้าที่บ้านไม่ต้องไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวซื้อของเสร็จก็แวะไปเข้าบ้านป้าเลย เรียบร้อย เดี๋ยวไปซื้อต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ มาแวะร้านต้นไม้ก่อนเข้าบ้านคุณป้านะคะ ดูซิว่าจะมีต้นอะไรให้เราช็อปบ้าง โอ้ฝั่งนี้มีสนหอมด้วยทุกคน มันทรงคล้ายๆกับไอเนี่ยนะ โรสแมรี่อะค่ะ ว่าสนหอม
งูชอบ
งูชอบ โอเค
ไม่เอาบ้านเราแม่งงูเยอะอีก
อ๋อ เถินซิตี้ <laughs> ตรงนี้คือร้านกะเสมไม้ประดับนะคะ เส้นไปลีไปอำเภอลี พอเข้ามาดูก็ร่มรื่นดี อ๋อไม่อยากรู้มีข้างในด้วยค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านหายไปแล้ว
ไผ่นี่ซื้อจากไหนครับเนี่ย
ฮะ อันก็
ไม้ไผ่สาดนี่ซื้อจากไหนครับเนี่ย
อันไหนนี่เหรอ
ครับ
อันนี้ผมขายอยู่อันละ40
แล้วครับ
อ๋อ
นี่นะง่าอยู่ตั้งหน้า
<laughs>
อันนี้นะครับ
ใช่40 บาท เอาไปปลูกต้นไม้เอาไปปลูกอะไรได้
ครับสวยดี
มาเจอ
ใช่สวย
ไม้ไผ่สารนะคะ
40เอาไปทำถังขยะทำอะไรก็ได้
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพวก
ดูแล้วทรงจะชอบ
ไฟ
เอาต้นหนึ่งค่ะ
ครับบาท
อยากได้แบบบาน
ก็สวยตรงนี้ อันนี้ต้อง ตัดตรงนี้ออก บานให้มัน
ไปกลับบ้านกันแวะร้านต้นไม้แบบรีบๆค่ะ เพราะว่าถ้าชวนแม่ลงมาด้วยนะ อยู่เป็นชั่วโมงแน่พ่อบ้านก็เลย รีบเลย
ค่อยมาค่อยมา
เออ
นี่มาแวะที่ร้านน้ำปั่นนะมาสั่งอะไรไป
มาสั่งมะพร้าวนมสดปั่นนะ
โอ้อันนี้ก็มีนมหมีปั่นด้วยนะนี่นะนี่คือนมหมีจริงๆนะ ไม่ใช่ชื่อนมหมีนะครับก็คือเป็นนมตาหมีนะ
เขามีป้ายบอกว่ามะพร้าวนะมาจากบ้านแพ้วแท้ทุกลูกด้วย
<laughs> แพ้ทุกลูก
ใช่
ไม่มีลูกเก๊เลย
อืม
<laughs> นี่ไง เป็นโกดังเลยนะ
ใช่มะพร้าวบ้านแพ้วแท้ทุกลูก
อ๋อได้มาแล้วครับคนละแก้ว <laughs> ก็ของปายของแม่แล้วก็ของผมนะครับอ่ะอันนี้มันจะเป็น <laughs> มีหูหมีนะ
เออ
คือสั่งแบบนมตามหมีก็จะได้หูหมีแบบนี้
อืม เจาะเลยอ๋อเขาให้เจาะตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออเท่ดี
หาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ฝาหูหมี เอามะพร้าวดิ
เออเอาไปทิ้งอ่ะเปลือกมัน
เอาไปทิ้งเปลือก ก้านมัน อืม อร่อย หอม แจ๋วแจ๋ว
มาสั่งหวานน้อยไหม
ปกตินะ
อ๋อโอเค
อืม ไงแม่ อ่ะหอมนะ มะพร้าวหอมมากเลย
30 บาทเองไหมนะ
อืมเขาบอกว่ามะพร้าวจากบ้านแพ้วเลย
เหรอ
อืมมะพร้าวบ้านแพ้ว
แท้ทุกลูก
อร่อย
แท้ทุกลูกเลย
อืม มันมีอะไรอยู่ตรงนี้ไหมเมื่อก่อน
นี่ นี่
อ๋อสายไฟ
เหมือนท่ อสายไฟแต่ว่าไม่มีสายไฟละ
อืม
แล้วก็กลัวมันช็อตอยู่แต่ไปมาท่อโบ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวต้องถอนหญ้าพวกนี้ออกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ โต มันก็ใส่ท่อ PE เลยเนาะ
อืม แต่ว่าจะไม่กบหมดนะเผื่อต่อไปจะเอาสายไฟมาวางไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เออแต่สายไฟเราก็เดินจากห้องน้ำนี่หว่า
ใช่ <laughs> ป้าเหมือน ตากฝนเลย
เออ
เหงื่อออกเต็ม
ฝนไม่ตกแดดไม่ร้อนนะแต่อบอ้าว
ไม่นะว่าสบายสบาย
อ่ะ
ใช่
ป้าอาจจะขุดดินไหมก็เลย ร้อนอบอ้าว
อ่า ตอกทำไมอ่ะ
ฮะ
ตอกทำไมอ๋อ
ก็จะทำแบบ นั้นแหละ
อ๋อคือโยงขึ้นมาใช่ปะ
คือจะปลูกอะไรตรงนี้ไง
อ๋อ โหยแดดออกแล้ว ตอนนี้5:30นะคะครึ้มมาทั้งวันเพิ่งจะ มีแดดออกตอนเย็น
เออ วันนี้ผักไม่ได้แดดเลย
อืม
<laughs> ดูดินชุ่ม
ใช่
รถอันนี้รถแค่ตอนเช้านะ
จริง ใช่ตอนเย็นนี้งดรดน้ำนะคะเพราะว่าเคลปกติเขาจะไม่ชอบความชื้นมากนะคะ ชอบแดดชอบแสงแดดปลูกกลางแจ้งได้แต่ว่าไม่ชอบความชื้น เนี่ยถ้าเกิดว่ารดน้ำตอนเย็นไปก็ยิ่งแฉะไปเลย งามมากเลย <laughs> วันก่อนพ่อบ้านบอกว่าตัดส่งประมาณ 3-4 โลนะคะใบเกลี้ยงเลย อันนี้ต้องพักเขาไว้ประมาณ2 วัน ไม่งั้นเดี๋ยว โล้นหมด
โอ้ใกล้เสร็จแล้ว ต่อจากนู่น โน่นนะครับ เลาะ ข้ามปูนมาแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลอด ใต้ดินมาโผล่ตรงนี้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำประปาก่อนแหละคืออยากจะทำ ท่อให้มันเป็นแบบว่า ท่อเดียวอะสปริงเกอร์ลวดเดียวอะ เพราะว่าเวลาที่ถ้ามีน้ำบาดาลของตัวเองอะไรอย่างนี้ก็จะได้แบบใส่ปั๊บปรับเปลี่ยนได้ทันทีเลย ไม่อยากทำแบบหลายท่อมันจะยุ่งยาก
ลองเจาะละ ตอนนี้เปิดน้ำอยู่ <laughs> นั่นสงกรานต์ปะ <laughs> เฮ้ ฝั่งนี้มีน้ำแล้วนะคะ ด้านนี้มีข่ากับว่านงาช้างมีลิ้นมังกรแล้วก็พริกไทยมะละกอด้วย
ยิ่งเจาะน้ำยิ่งเบาอ่ะอุ๊ย
โอ้ย <laughs> ตอนนี้มี1 2 3 4 5 5รูสำหรับสายนี้ สบายเลยทีนี้ <laughs> ผักเขียวมากเลยนะคะ วันนี้ไม่เจอแดดเลย ได้เวลาเก็บกินแล้วมั้งผักบุ้งกับไอเนี่ย ผักชี
เออ
ต่างๆ
ลืม ว่าจะกินหมูกระทะไงวันนี้
<laughs> พรุ่งนี้แล้วกัน
ลืมไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตลาดแล้วก็ซื้อของให้ครบมาทำให้คนดูหิวด้วยเลย
แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องไปวัดนะ ช่วงเช้า
ก็ กลับจากวัด
โอเค ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ สปริงเกอร์เรา สามารถปลูกนู่นปลูกนี่ได้ <laughs> ฝั่งนี้เป็น ดอก ถ้าไปจำไม่ผิดน่าจะเป็นบานชื่นนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นผักสลัดที่คุณพี่แฟนคลับส่งมาให้ เอาลงดินแหละ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก มะม่วงหาวมะนาวโห เต็มต้นเลย นี่แดงๆ เอาไปจิ้มเกลือกินค่ะ น้ำลายไหล <laughs> โอ้ ตะลิงปิงออกลูกแล้ว นี่ โอ้ย มีแต่ของส้มของแซ่บ <laughs> โอ้ ตรงนี้ก็มี ฝั่งโน้นเต็มเลยค่ะ เห็นพ่อบ้านเดินไปเดินมา ทำไรเหรอ ทำไร
หาทางลง
ฝั่งซ้ายนั่นไง
ใช่ หาทางที่แบบว่าจะทำทางลงไปอะ
อืม ก็ฝั่งนู้นไง
ตรง ไม่มันแคบตรงนี้มันเป็นต้นมะขามเทศใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตรงต้นกล้วยอ่ะมันไม่มีต้นมะขามเทศปลูกอยู่ แล้วก็แน่นอนว่าต้นกล้วยมัน สามารถ ทำให้หายไปจากโลกนี้ได้ง่ายๆ
<laughs>
ก็เลยคิดว่า ทางลงน่าจะอยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงขอบพอดีเลย แล้วก็
อืม
น้ำฝั่งขวาเนี่ยมันจะเยอะใช่ไหม ก็เลยคิดว่าถ้า ทำทางลงฝั่งต้นกล้วยฝั่งทางขวามือเนี่ยแล้วก็ ทำแทงน้ำดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็ใช้เป็นน้ำห้วยแทนน้ำประปาเนี่ย
อืม
น่าจะลดต้นทุนได้สูงมากๆเลย
ก็ดีนะ
เนี่ยเห็นไหมน้ำตรงเนี้ยถึงมันจะดูไม่เยอะนะแต่มันก็เยอะนะ ฝั่งขวาเยอะกว่าฝั่งซ้ายนะ
อืม ใช่ตรงนั้นมันตื้นโอ้มีให้นี่เหมือนปลาเออ
โอ้ปลา ปลาบอนเต็มเลย
ปลาบ่อน
เนอะถ้ามีห้วย
อืม
ถ้ากั้นห้วยได้แบบนั้นเนาะเจ๋งมากเลยเนาะมา
เขาเรียกว่าฝาย
เออเออกั้นฝายได้แบบนั้นเนี่ยเจ๋งมากเลย
อืมแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นของ หมู่บ้านนี่นะ
ก็ขอเขาได้ไหมทำเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้ <laughs> วันนี้มีอะไรกินอ่ะสรุป
อืม ก็
ไม่รู้
มีไข่
เนาะ ลืม ลืมคิดถึงหมูกระทะไปเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ
ก็กินง่ายๆเนาะทอดไข่น้ำพริกเยอะแยะ <laughs> แล้วก็ผัก
โอเค
ผัดผักบุ้งก็ได้เนาะ
โอ้ยเก็บผักบุ้งไปกินกับหมูกระทะ
โอ้ยมีตั้งเยอะโอเคครับเดี๋ยวขอปิดบล็อกแค่นี้แหละ <laughs> ใกล้จะค่ำแล้วครับผมทุกคน บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ